ครับสวัสดีครับ ก็มีนะครับเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับ ที่สอบถามเข้ามาว่า ไก่สาวมีไหมครับนะครับตอนนี้ผมชำเอาไว้นะครับประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับ ไก่สาวนะที่ชำเอาไว้นะครับ ก็จะเป็น เยียดำนะครับ เยียสีน้ำตาลนะครับนะครับเอาเป็นสีเยียนะครับ ก็เยียสีเทานะครับ ก็ตอนนี้ชำเอาไว้อยู่นะครับ จะพาไปชมนะครับ ครับชำไว้เป็น แม่สีดำนะครับเป็นเยียดำนะครับ แล้วก็สีน้ำตาล ครับตอนนี้ ชำไว้อยู่นะครับ ยังมีอยู่ที่โรงเรือนใหญ่อีกนะครับอันนี้ผมว่าชำ ไว้นะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ไก่สาวนะครับ รุ่นนี้หก หกถึงเจ็ดเดือนแปดเดือนก็มีนะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับช่องอุดมสักเฉลิมฟาร์มนะครับตอนนี้ชำไว้อยู่นะครับไก่สาวนะครับ ฝากติดตามด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ